ทีนี้มากันที่เรื่องใหญ่ของวงการฟุตบอลไทยนะคะ หลังจากที่มีการประกาศแยกทางกับอิชิอิไป แล้วก็เอ๊ะใครจะมาทำหน้าที่แทนล่าสุดค่ะ สมาคมฟุตบอลประกาศแต่งตั้งแอนโธนีฮัดสันขึ้นรับหน้าที่เฮดโค้ชทีมชาติไทยชุดใหญ่แล้วค่ะ หลังจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศยุติสัญญากับมาซาทาดะอิชิอิอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา ล่าสุดสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ประกาศแต่งตั้งแอนโธนีฮัดสันผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาเทคนิคของสมาคมขึ้นรับตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่คนใหม่ทันที มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมระบุว่าการแต่งตั้งครั้งนี้เป็นการพิจารณาร่วมกันของฝ่ายเทคนิคเพื่อให้ทีมชาติไทยมีความต่อเนื่องในการทำงานและเตรียมความพร้อมก่อนโปรแกรมสำคัญในเดือนพฤศจิกายนซึ่งรวมถึงเกมอุ่นเครื่องกับสิงคโปร์วันที่ สิบสาม พฤศจิกายนและเกมเยือนศรีลังกาในศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกนัดที่ ห้า วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน นายกสมาคมฟุตบอลไทยนะคะระบุว่าในช่วงเวลาสำคัญแบบนี้เราจำเป็นต้องมีคนที่เข้าใจฟุตบอลไทยเป็นอย่างดีแอนโทนีฮัดสันทำงานกับสมาคมมาทุกระดับและมีประสบการณ์ในเวทีระดับนานาชาติครบถ้วนสมาคมมั่นใจในศักยภาพของฮัดสันและเชื่อว่าจะสามารถพาทีมชาติไทยพัฒนาได้ทั้งในระยะสั้นและระยะยาวฟุตบอลทีมชาติไทยต้องการความต่อเนื่องและทิศทางที่ชัดเจนแอนโทนีฮัดสันคือคนที่เหมาะสมที่สุดในเวลานี้แอนโทนีฮัดสันค่ะอายุ สี่สิบสาม ปีนะคะเป็นโค้ชชาวอังกฤษอเมริกันเคยผ่านงานคุมทีมชาติระดับนานาชาติมาแล้วหลายทีมค่ะอาทิสหรัฐอเมริกา นิวซีแลนด์ และบาห์เรน รวมถึงเคยทำงานในสโมสรอาชีพทั้งในอังกฤษและสหรัฐ โดยปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาเทคนิคของสมาคมฟุตบอลไทยตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสี่ โดยเขาจะเริ่มงานทันทีและภารกิจแรกก็คือการประกาศรายชื่อนักเตะทีมชาติไทยชุดทำศึกฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายนก่อนเดินหน้าเตรียมทีมลุยศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกที่เหลืออยู่ในช่วงปลายปีนี้นะคะ
อืมนี่เท่ากับว่าเข้ามาทำหน้าที่ทันทีนะครับเกมกับสิงคโปร์ในการอุ่นเครื่องก่อน
อืม ใช่
แล้วก็ไปเยือนศรีลังกา มีการเปิดสถิติการคุมทีมระดับชาติ
ค่ะ
ของแอนโทนีฮัดสันออกมาด้วยนะครับ โดยเฉพาะตอนที่คุมบาเรนช่วงปี สองพันสิบสามถึงสิบสี่ เนี่ย สิบสอง นัด
ค่ะ
ชนะ สาม เสมอ หก แพ้ สาม แล้วก็ตอนที่คุมทีมชาตินิวซีแลนด์นะครับ ช่วงปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบเจ็ด ก็คุมมาทั้งหมด ยี่สิบแปด เกม
อืม
ชนะ เก้า เสมอ เจ็ด แพ้ถึง สิบเอ็ด นะ แล้วก็ล่าสุดกับการคุมสหรัฐอเมริกานะครับในปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบสาม ห้า นัดเนี่ยชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง แต่ว่าหลายคนก็อาจจะมองว่ามาตรฐาน
อืม
ในการชาติที่เจอเนี่ยมันก็อาจจะมีความยากมากขึ้นกว่าปกติด้วยนะครับ ตามชาติที่คุมโซนที่คุมไง
ถูกต้องค่ะ ก็กับสโมสรไทยเองเคยคุม บี จี ประทุมเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะคะ
ครับ อืม
ก็ถามว่าประสบการณ์ในไทยลีกเนี่ย โอเค ด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานก็มีความคุ้นเคยแล้ว แต่ทีเนี้ยก็ต้องมารอดูภารกิจหลังจากนี้ด้วยว่าจะเป็นอย่างไร
ครับ